มาแล้วมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่าน ต้อนรับเข้าสู่ดาราเดลี่บันเทิง WeekEND พบกันเป็นประจำเวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป เจอเจอกันได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook daradaily dot com และ YouTube daradaily official บ่ายวันอาทิตย์ที่สดใสแบบนี้จะพาแฟนๆ ดาราเดลี่ไปทำความรู้จักกับสามสาววง Forget Me Not ที่เปิดตัวด้วยการก้าวเข้าสู่ตลาดเพลง T-POP กับการเดบิวต์ซิงเกิลแรกอย่างคนที่ใช่ Where is Love ที่ฟังแล้วจะรู้สึกถึงความสดใสของคนที่กำลังมองหาความรัก ส่วนสามสาวจะมารวมตัวกันได้ยังไง ซิงเกิลนี้จะมีความพิเศษอะไรบ้าง เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์สุด Exclusive กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา Forget Me Not ค่ะ
Forget Me Not ค่ะสวัสดีค่ะ ฟิล์มมือคีย์บอร์ดค่ะ
สวัสดีค่ะ นาเดียนักร้องนำค่ะ
สวัสดีค่ะมีหยงมือกีตาร์ค่ะ
ค่ะก็คือเรานะคะสามคนอยู่ค่ายเดียวกันค่ะค่ายของพี่เขตฐานทัพค่ะเกี่ยวกับการแสดงแล้วก็เราเนี่ยได้มีโอกาสคุยกันว่าเอ้ยแบบฉันชอบดนตรีนะเธอชอบร้องเพลงนะก็เลยแบบเป็นที่มาใช่ค่ะ
ครั้งแรกจริงๆคือ
เหมือนรู้จักกันมาก่อนหน้านี้แล้วเนาะ
เหมือนว่าหนูรู้จักมีหยกแล้วพี่ฟิล์มก็รู้จักมีหยก
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อโอเค
<laughs> ประมาณนี้
ตื่นเต้นใช่เพราะแบบว่าเหมือนฟิล์มอะฟิล์มรู้สึกว่าฟิล์มแอบมองนาเดียใช่ว่าน้องน่ารักเลยแบบเออใช่แต่เธอก็น่ารักเหมือนกัน <laughs> เธอเท่เธอเท่เธอเท่
ก็ชื่อวงนะคะก็คือมาจากชื่อของพวกเราค่ะ ก็เป็น เอฟ เอ็ม เอ็น ใช่ไหมคะ ก็คือ Forget Me Not ใช่ค่ะ Forget Me Not แล้วก็มันเป็นชื่อของดอกไม้ค่ะ ซึ่งดอกไม้ก็คือเป็นความหมายที่ดีค่ะ แปลว่าอย่าลืมฉัน แล้วก็เป็นตัวแทนของความรักความโรแมนติกด้วยค่ะ
ก็ถ้าไม่ไม่ยากค่ะเพราะว่าทุกอย่างก็คือพี่ฟิล์มตัดสินใจเท่านั้น ไม่
ไม่ค่ะ
สมมติไม่สมมติสมมติว่าใครส่งอะไรมาก็อ๋อพี่ฟิล์มค่ะอะไรอย่างเงี้ย
เป็นพี่ใหญ่สุดใช่ใช่พี่ใหญ่ยี่สิบห้าค่ะใช่
น้องเล็ก
เออยี่ยี่สิบเอ็ดค่ะ
อ่ะจริงจริงๆหนูกับมีหยก
เท่ากัน
เท่ากันค่ะ แต่ว่าน้องเดือนหลายเดือนเลย
เขาเรียกว่าเด็กเดือนกว่า
ใช่
<laughs> ดีใจ
ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจด้วยค่ะใช่ภูมิใจด้วยค่ะภูมิใจภูมิใจเพราะว่าก็เป็นแบบ
เอ๊ะต่อไป ซ้อมมาตั้งนาน
ใช่ใช่
อืม
แบบพวกเราสามคนตั้งใจทำกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบว้าวถึงถึงเวลาแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ ก็เป็นเหมือนกับตามหาความรักตามหาคนที่ใช่อะไรประมาณนี้ค่ะในแบบของเราเลย
ในแบบของเราคือก็คือจะต้องใช้ sense ของตัวเองเป็นอย่างมากในการแบบว่า
อืมใช่
มันมันจะเป็นแบบปุ๊บแล้วเราก็จะรู้เองว่านี่แหละสิ่งที่ใช่ของเราแบบไม่ได้หมายถึงแค่บุคคลด้วยด้วยนะคะมันมันจะเป็นแบบไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือของกินหรือเสื้อผ้า
คืออะไรฝัน ฝันแล้วตื่นขึ้นมาก็ใช่อย่างเงี้ย
อะ คืออะไรอะงงมาก
ขอโทษขอโทษ
แปลว่าอะไรอะ
ชอบคนเล่นดนตรีค่ะแบบว่าเข้มเข้มเลย
เข้ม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 
เข้มเข้มคมคมแบบเหมือนแบบสามารถเปลี่ยนหลอดไฟให้ได้ <laughs> ในประมาณนี้ค่ะใช่
ของหนูก็จริงๆถ้าเอานิสัยละกันก็จริงๆชอบคนอบอุ่นค่ะแล้วก็แบบว่าชอบคนที่เขา อยู่ด้วยแล้วเหมือนเป็นแบบเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นเหมือนทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบอยู่แล้วสบายใจ
มีหยก ก็คือชอบคนรวยค่ะ
เหมือนพี่เลย โอเคเราอยู่ด้วยกันได้
ก็น่ารักดีค่ะแบบว่าคือตอนที่ถ่ายไม่คิดว่าสีมันจะออกมาน่ารักขนาดนี้นะเออแต่
ใช่
เออใช่ใช่ใช่พอออกมาก็ดูสีแบบเออดูน่ารักอะไรแบบดูสีชุดก็คือเข้ากับใน เอ็ม วี ด้วยใช่ค่ะอ่ะอย่างของ
เป็นตามแบบเป็นเป็นตามสีปะไม่ใช่เหรอ
ไม่
เธอหวานนะเธอหวาน
ของหนูก็จริงๆก็คือก็มีมุมหวานค่ะแต่ว่าแบบจริงๆก็ไม่ได้เป็นคนนุ่มนิ่มขนาดนั้นอยู่แล้ว ต้องต้องใช้เวลารู้จักก็จะรู้ว่าไม่ไม่ไม่นุ่มนิ่มเท่าไหร่
ไอวิมก็จะเป็นสีเหลืองก็จะมีความแบบเหมือนสดใสอะไรอย่างเงี้ยร่าเริงก็ก็ตรงอยู่ค่ะแต่ว่า
อันนี้เห็นด้วยอันนี้เห็นด้วย
ใช่แต่ว่าก็ต้องเรียนรู้กันอีกเยอะ <laughs> เป็นการบอกกันในว่าติดตามกันต่อไปนะคะ <laughs> โอเคค่ะ
อ่ะสีฟ้าก็จะเป็นแบบเท่ๆคูลๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เท่ป่ะ
อันนี้หล่อมากอยู่แล้ว
มันไม่มันไม่ได้ยากในการแสดงอย่างนั้นค่ะแต่ว่ามันจะมีซีนที่เป็นบันไดเลื่อน
อืมใช่ค่ะ
ที่พวกหนูเหมือนแบบว่าเวลาถ้าสมมติต้องถ่ายใหม่ก็คือต้องเดินขึ้นไปใหม่แล้วก็ลงมาใหม่แบบใช่ใช่
เหมือนคิวมันยากด้วยเวลาปล่อยคิวอะไร
ใช่ค่ะแล้วก็แบบวูบวูบวนไปวนมา
เพราะว่าอีกคนนึงจะอยู่อีกชั้นหนึ่งส่วนหนูจะอยู่อีกชั้นหนึ่งแล้วก็ต้องปล่อยให้มันอยู่ตรงกลางอะไรเงี้ยมันก็แบบใช่ใช่มันก็รู้สึกแบบว้าวนิดนึงใช่
เงือปล่อยให้มันเท่ากันใช่
challenge หน่อย
ด้วยความที่มันต้องเดินขึ้นลงขึ้นลงหลายรอบมันก็เลยอาจจะนานนิดนึงใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องรอคนด้วยเพราะคนในห้างก็เดิน ใช่
ก็ใน part ดนตรีฟิล์มกับมีหยกจะช่วยแบบอาจารย์คิดเรื่องโซโล่ว่าเอ้ยแบบปรับเปลี่ยนให้มันมีความเป็นสไตล์ของเรามากที่สุดแล้วก็แบบหาเอกลักษณ์เราให้เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะเล่นเราจะได้แบบรู้สึกว่าเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วยกันคิด
ก็ part ร้องก็มีแบบว่าช่วยคุณครูแบบ ฟังแล้วก็ดูว่าเออมันมีตรงไหนที่เราน่าจะเพิ่มตรงนี้ไหมหรือลดตรงนี้ไหมอย่างเงี้ยค่ะก็ มีการช่วยครูคิดด้วยค่ะ
ค่ะก็ขอฝากเอ่อซิงเกิลแรกของพวกเรานะคะคนที่ใช่ Where is Love นะคะสามารถติดตามได้ที่ YouTube Channel ของพวกเราเลยนะคะก็คือกองกำลังเพลงเป็นภาษาอังกฤษเลยค่ะ
ค่ะมี challenge ใน TikTok นะคะก็คืออยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะมาร่วมเล่นด้วยกันค่ะก็คือจะเป็นท่าเต้นของพวกเราเพลงคนที่ใช่ Where is Love คือเต้นง่ายมากท่าน่ารักมากค่ะ ก็มาเล่นแล้วก็ติด แฮชแท็กนะคะว่าคนที่ใช่ Where is love แล้วก็ hashtag forget me not ค่ะ โอ้ความรักที่แท้จริงคงต้องไปตามหา Tell me where are you Tell me where are you my love ฉันก็ยังไม่รู้ว่ารักหน้าตาแบบไหน So tell me where is love What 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 is up Tell me tell me where is up Tell me baby tell me where is love Tell me tell me tell me now Tell me what is up Tell me where is up Where are you
เรียกว่า character ของทั้งสามสาวไม่ซ้ำกันเลยจริงๆ มีความน่ารักและความสามารถในแบบฉบับของตัวเอง ยังไงก็เข้าไปฟังเพลงของสาวๆวง Forget Me Not กันเยอะๆนะคะ และในช่วงท้ายรายการแบบนี้เราก็มีสินค้าดีๆ ที่คุณต้องมีติดบ้านมาฝากกันค่ะ สำหรับครีมอาบน้ำแบรนด์ดาราเดลี่ Brightening and Perfuming Shower ตัวนี้ต้องบอกเลยว่านอกจากจะทำความสะอาดผิวกายแล้ว ยังทำความสะอาดแบคทีเรียได้ดีอีกด้วย เขานะคะยังช่วยทำให้ผิวของคุณไม่แห้งตึง สะอาดสดชื่นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ที่สำคัญมีกลิ่นหอมละมุนตลอดทั้งวัน ด้วยสารสกัดจากดอกซากุระ วิตามิน บี สาม และไฮยาลูรอน ช่วยให้ผิวกระจ่างใสและชุ่มชื้นค่ะ shower ขวดนี้นะคะ ขนาด ห้าร้อย กรัมค่ะ ปกติราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท และวันนี้โปรโมชั่นดีค่ะ ซื้อ shower หนึ่งขวด แถมฟรีถุง refill ขนาด ห้าร้อย กรัม หนึ่งถุง จัดส่งฟรีนะคะ สนใจก็สามารถ inbox กันเข้ามาได้นะคะ ในช่วงของรายการ หรือโทร ศูนย์ แปด หก สาม สอง สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม ค่ะ ที่สำคัญตอนนี้แฟนๆ สามารถเข้าไปช็อปได้แล้วนะคะ ทั้งใน Shopee และ Lazada เพียงพิมพ์ภาษาไทยว่าครีมอาบน้ำดาราเดลี่ค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ เผลอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง WeekEND แล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แต่ก่อนจากกันขอย้ำช่องทางการรับชมรายการเราอีกสักครั้งนะคะ เจอเจอกันได้ใหม่ สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป ชมสดๆทาง Facebook daradaily dot com และ YouTube daradaily official วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ